Bugbike shop สวัสดีครับผมและนี่เป็น อี พี พิเศษนะครับผมที่ผมจะเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬนะครับผมด้วยรถมินิแคะๆนะครับ dax หนึ่งสองห้า โดย อี พี แรกนี้นะครับก็เป็นการสตาร์ทจากพระรามสองไปสู่เส้นทางของสระบุรีนะครับความเร็วทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้ได้อยู่เต็มที่ไม่เกินหนึ่งร้อยสามเนี่ยแหละครับมันได้แค่นี้แหละครับรถ <laughs> เดินทางออกมาสักประมาณสักสองชั่วโมงนะครับก็ถึงสระบุรีนะครับขึ้นสะพานเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันเลยอากาศดีรถไม่ติดแดดไม่ร้อนและฝนไม่ตกนะครับเดินทางกันได้เร็วกว่าที่คิดไว้เหมือนกันเพิ่มเติมข้อมูลให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะออกทริปคนเดียวแบบนี้นะครับเสื้อผ้าไม่ต้องเยอะนะครับผมพยายามจัดกระเป๋าให้จบภายในใบเดียวและไม่ต้องใหญ่มากแบตมือถือและที่ชาร์จสำรองนี่ต้องพร้อมนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลแบบนี้จำเป็นจริงๆและที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือเงินทั้งเงินสดและเงินโอนนะครับต่างจังหวัดบางที่เขาไม่ให้โอนนะและตอนนี้ผมใช้ไปแล้วสองร้อยบาทกับการเติมน้ำมันติดตามต่อ อี พี หน้าสระบุรีโคราชเจอกัน